สวัสดีครับ ผมช่างแป๊กครับ อิสานพัฒนาชาแนลนะครับ อันนี้เป็น วิดีโอที่สองต่อจาก วันอาทิตย์ เมื่อวานนี้ครับ วันที่สามสิบสิงหา หกสามนะครับ ปล่อยหอยได้สามวันแล้วครับ วันนี้วันที่สามนะครับ เรามาดูกันว่า หอยของเราที่ปล่อยลงไปนี้มีตัวตายบ้างไหม หรือจะมีตัวลอย ขึ้นมา หมายถึงก็ตายนะครับ ถ้าลอยถ้าลอยขึ้นมาผิวน้ำอย่างนี้หมายถึงตายนะครับ อันนี้ผมก็ปล่อยปลาหางนกยุงด้วยนะครับ ปลาหางนกยุงกับปลาสอด ปลาสอดก็มีนะครับ ตัวแดงๆ ตัวแดงๆ ก็ปล่อยให้มันกินลูกน้ำไปนะฮะ เพื่อไม่ให้มียุงลายนะครับ ถ้าไม่มีปลายุงลายจะมาลงมาไข่เต็มไปหมดเลย เราก็ มาดูกันว่า หอยผมจะ เหลือรอดไหม หรือว่ามันจะตายกี่ตัวต้อง มาหาดู ก็ มองมองดูก็ ก็ยังไม่เห็นนะฮะ สังเกตดูว่า ยังไม่เห็นตัวไหนที่ลอยขึ้นมา ก็มีแต่ตัวที่ ตัวเล็กตัวน้อย จับบนริมปากบ่อนี่ครับ เต็มไปหมดเลยครับ วันที่สามแล้วครับ ยังไม่ตายครับ เมื่อวานตอนเย็นผมได้ให้ ให้อาหาร อาหารปลาดุก เม็ดเล็กนะครับ ก็ เอามา ทุบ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 หรือเอาเอาโคกมา ตำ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 ให้มันละเอียด แล้วก็ เอามือหยิบอย่างนี้ฮะหยิบแล้วก็โรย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  สักสองสามหยิบนะครับโรยให้ทั่วบ่อนะฮะเพิ่งเพิ่งให้อาหารเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ ปรากฏว่าหอยไม่มีตายสักตัวเลยนะฮะ ดูฮะดู ก็มีแต่ตัว ตัวแข็งแรงมีแต่ตัวแข็งแรงจับ ขึ้นมาจับบนริมริมปากบ่อขอบบ่อโอ้ยเต็มไปหมดเลยโอ้ยตัวนี้ ตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวนี้ดู อันนี้ทดลองเลี้ยงเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่า มือมือใหม่เป็นมือใหม่ แต่ก็ก็ศึกษากับ ท่าน ที่ลง YouTube หลายๆคน ก็ เอาเขาเป็นอาจารย์นะฮะ ดูมาหลายๆคนหลายๆวิดีโอหลายๆคลิปมาว่า ควรทำยังไง ก็ดูมาเรื่อยๆครับ ก็ทดลองมาทำเองจะเลี้ยงเอง ก็ยังก็ยังไม่ตายนะฮะ ช่วงนี้ก็เต็มไปหมดโอ้ปลาสอดก็มี ปลาหางนกยุงก็ปล่อยนะครับ ปล่อยเยอะอยู่ ที่จริงก็ปล่อย บ่อละสองตัวถึงสามตัวก็ได้ครับปลา บ่อหนึ่งบ่อหนึ่งก็สองสามตัวนี้ผมก็ปล่อยไว้เผื่อว่ามัน จะออกลูกออกหลาน ผมจะได้ตักไปใส่ เอ่ออีก บ่อหนึ่งที่ ที่อยู่ ที่อยู่บ้านนอกที่ผม ลงไว้สิบบ่อ บ่อใหม่นะลงไว้สิบบ่อก็ จะเอาปลาพวกนี้นะครับขยายพันธุ์ เอาไปตักไปใส่ พวกนั้นให้มันกินยุง บ่อละสองสามตัว อันนี้ก็ โอ้ มีตัวนะครับ มันมาเกาะริมบ่อเลยนะเดี๋ยวถ่ายให้ดู เกาะริมบ่ออย่างนี้มันจะอยู่อย่างนี้นะครับมันจะอยู่อย่างนี้ มันจะมันมันมัน มันมันจะไม่อยู่ใต้น้ำนะครับตอนกลางวัน ผมเห็นสองสองวันแล้วแต่ตรงนี้มันร่มนะครับมันอาจจะไม่ร้อนก็ได้มันก็เลยขึ้นมาตอนกลางวันปกติดูดูหลายๆท่านแล้วเขาบอกว่า ตอนกลางคืนมันจะขึ้นมาหากินแต่อันนี้กลางวันครับขึ้นมา ก็ให้ดู ว่า มันจะขึ้นมาเยอะไหมตอนกลางวัน ก็ดีครับไม่ตายไม่ตาย ก็ขอสรุปว่าสามวันแล้วยังไม่ตายนะครับ สวัสดีครับ ก็ให้ติดตาม เพจ อิสานพัฒนาชาแนลต่อไปวิธีเลี้ยงหอยขม ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ